อันนี้เป็นประสบการณ์วันแรกนะครับ แล้วบอกตามตรงเลยว่าผมมาเพิ่งตื่น หัวเทาในดวงใจของผมมีแค่ไคลัสคนเดียวเท่านั้น ใช่ เพราะงั้นเบลไปครับ <laughs> มีตีตีดด้วยอะ character มันจัดกว่าตัวละครเอกอีกนะตัวร้ายอะมันตัวประกอบไม่ใช่เหรอเออตกไปแล้ว มันมี cutscene ด้วยเนาะ <laughs> ผมคิดว่าเกมนี้ไม่มี cutscene เออมันมีดีเนาะเอาวะมาแล้วโอ้ยไม่บอกคิดว่าดูสไปเดอร์แมนอยู่นะเนี่ย เอาว่าเราแยกกับคนอื่นแล้วนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห60 frame rate 60 frame rate อย่างนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่จำกัดไปเลย
เอาเว้ยมา let's go ครับทุกคนครับ พอหลอดมันเต็มแล้วยังไงต่อ กด E ulti เหรอ อ๋อ เป็น skill โอเค แต่รู้สึกแปลกๆ พอมันเล่นเกมแนวนี้แล้วมันกระโดดไม่ได้ <laughs> ป้าม สิ่งที่ผมทำคือผมคลิกรัวๆ ผมเริ่มคลิกรัวๆคลิกรัวๆ พุดตูม แล้วก็ ulti
ターゲットを排除する。
ปูมอู้ตัวเดียวเนี่ยนะแงกฟัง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 
今度は何をやらかしたの？ニコ。
MC จะมาหล่อไม่ได้ปะวะใช่ไหมเออมันต้องติดตลกดีวะเออใครรัดผมยังอันดับหนึ่งอยู่ดีวะฮะมองหน้าหาเรื่องอะสำหรับเกมนี้นะครับ First Impression มันน่าจะเป็นเกมแรกใน hoyoverse เลยไหมที่ตัวละครหลักอะพูดได้ด้วย <laughs> พูดได้แบบพูดได้จริงๆอ่ะข้อ
安心して、ニコ。
2 คือ ผมรู้สึกว่า MC คู่นี้จริงจังเกินไป <laughs> ถึงแม้จะเรียก choice แบบติดตลกแต่ก็ยังพูดจริงจังอ่ะผ่อนคลาย ท้าทาย หมายความว่ายังไง มันมีระดับความยากต่างกันด้วยเหรอ ต้องการสลับไปยังโหมดท้าทายหรือไม่ ระดับความยากในการต่อสู้จะค่อนข้างสูง เอาว่ะสลับเลยดิของแบบนี้มันต้องเล่นโหมด hard อยู่แล้ว
えっと。
<laughs> ทำไมมัน act อะไรกันนักกันหนาวะฮะผมไม่เข้าใจวะคือผมว่าผมเริ่มอคติแล้ว <laughs> ว้าว ตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันว่ะ ผมยังจับจังหวะ parry เกมนี้ไม่ได้ แล้ว ulti ของบิลลี่ไปเลยปาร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 าเอาว่ะ จบแล้ว เฮ้ย ผมรู้สึกคุ้นๆฉากนี้ เรากำลังจะเจอกับคอลี่หรือเปล่า ถ้าจำชื่อไม่ผิด คอลิน เออ ผมเป็นเรียกคอลี่ <laughs> คอลิน คอลิน เอ้ย เดทกันอ่ะตัวทำอะไรกันอ่ะอาจจะอาจจะมันจะน้องหมา น้องหมา น้องขายอะไรอะลูก ขูดบัตร อ๋อ ลอตเตอรี่เหรอ เออ ลอตเตอรี่เหรอเฮ้ย บิงโก 5,000 เอง อะไรวะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเกมนี้มันจะเหมือน Honkai Star Rail อ่ะ ใช่ เออ 5,000 ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่งใช้เงินเป็นล้าน เอ้ยหวัดดีจ้า ซูซี่ NPC จริงไหมเนี่ยทำไมดูน่ารักจังวะ ซูซี่คือนางเอกของผมแล้ว ผมเปลี่ยนแล้ว ซูซี่คือนางเอกของผมแล้วตอนนี้ อ๋อ มันเป็นเหมือนนั่นใช่ไหม light cone อ่ะ W Engine มันคืออาวุธใช่ไหม กาชามายังอ่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอกาชา warp เลยได้ปะ <laughs> กดเปิด map แล้ว warp เลยได้ปะขี้เกียจเดินวะอย่างน้อยหลังจากนี้มีให้ขี่จักรยานด้วยจะดีมาก กาชามาแล้ว กาชามาแล้ว ไหน agent ที่เลือกได้ เฮ้ยเลือกได้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้ทดลองเล่น อ๋อ มันต้องสุ่ม300 roll มันถึงจะ <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว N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  เลื่อยหัวให้ เอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น
少し休んで。
นี่เห็นเว้ยเห็นเว้ยคือถ้ามีแสงปุ๊บกดได้เลยใช่ไหมถ้าเห็นปุ๊บกดได้เลยรับทราบ คือมันดันได้เลยนะกล่องอะ ไม่พูดไม่ต้องบอกเอ้ยรู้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 อย่าโหยนี่มันดูถูก IQ 200 ล้านของผมนี่หว่าเราดันเข้าช่องแล้วก็ลงมากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าซื้ออันนี้ได้ไหมโอ้ยเพิ่ม ATK เหรอเฮ้ยดีเนาะเอาว่าช็อตทำอาหาร เอ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs> เออมันดูดีเนาะมันดูแบบใส่ใจ รายละเอียดมาแสงสีเหลืองแสงสีเหลืองไม่มาแสงสีเหลืองไม่มาวะ เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาวะ อันติมาแล้วดาบสายฟ้ารักกว้างกว้างไอ้กันได้เว้ย ตาบเกิดอะไรขึ้นไม่รู้สิ่งที่ผมทำคือคลิกคลิกคลิก spacebar E E E <laughs> ปืบเอ้ยอะไรอ่ะทันเว้ยทันเว้ย อามก็ให้เอาเข้าไปไม่ใช่ไม่ไออาจะอุปุปะรุกะปึง
見つけた。私の金庫。
เดินเข้าไปอย่างงี้ปากธงตาย <laughs> ค่อนข้างมั่นใจ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหยพอแพรรี่ติดแล้วแม่ง สุดยอด เลย
最大攻
เอ อ
撃破する。
เกกิฮาสลืออาจารย์เรียบร้อยโอ้ยยัดเข้าหัวแล้วก็ส่องประกาย เกิดอะไรขึ้น ฮะ ฮะ เจโยมิมาเหรอเจโยมิมาใช่ไหมเจโยมิแน่นอนเลยผ่านลบล้างโอ้โหมันมีกล่องนอกเกมด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมต้องตามเก็บกล่องด้วยไหมเนี่ยน้องแมว มาดูกันว่า5ดาวตัวแรกจะเป็นตัวละครที่ผมอยากได้หรือเปล่าโอ้10 โลแรกผมห่วยมากเลยอ่ะอันนี้อะโอ้โห อะไรอ่ะเป็นตัวละครหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยตัวละครเอ้ยเฮ้ย
何のご用です。
เฮ้ย A2 อย่างน้อย A2 มาแล้ว4ดาวเฮ้ยเอาว่าตูดกระต่ายอะไร on sale ด้วยตูดกระต่าย on sale โอ้ยเดอะแปลกๆอ่ะตัวละครเอ้ยบิ๊กเบนมาว่ะเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้นะพี่หมีอันนี้มันมีนับให้ด้วยคุณเห็นตรงนี้ป่ะผมชอบจังเลยเออจริงๆมันควรจะมีให้มันได้ทุกเกมนะเอ้ย A3 ตัวใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยอย่างเท่ W Machine เอาว่าซ้ำป่ะซ้ำเนาะตัวละครเอ้ยเอาว่าในบ้านเดียวกัน2ตัวละครเลยสุดยอดว่ะผมต้องเล่นบ้านพี่หมูละอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง5ดาวตัวแรกของเราออกมา2ตัว3ตัวก็ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นสีเหลืองตัวละครเพิ่มเอ้ยไอโดรอนน้องว่าตั้งใจจะเล่นอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับจะมาหรือยังนะอันนี้มันอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะไออันต่อมาแล้วไหม อันต่อมา เอ้ยยังไม่มาอีกอันต่อมาอันนี้แหละมั่นใจอ๋อ ตัวละครที่ผมไม่อยากได้มากที่สุด <laughs> พี่หมาป่าเปิดร้านอ๋อมันเป็นเหมือนนั่นไงไออะไรอ่ะ <laughs> เป็นมินิเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Snake Duel เอ้ยมันมีเกมให้เล่นอย่างนี้ด้วยเหรอดีเนาะเอ้ยเป็นแบบทีม2ต่อ2ด้วย AI เล่นกับบอทเหรอเฮ้ยเพื่อนฆ่าแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนเองจะฆ่าเราแล้ว <laughs> ผมฆ่าเพื่อนตัวเองว่ะโอเคเฮ้ยไม่ตายสักรอบเลยว่ะเอาเรื่องไหมล่ะปามปามโอ้ยระยะไกลมากเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยว้าวว้าปาม บุชบุชิมาสวะเอ้ยแพรรี่พี่หมีจัดการมันเลย skill โจมตีเข้าไปปั๊บไป parry ทันเว้ย เอ้ยทุบทุบ ไอ้ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเอ้ยไอ้กึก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 ทุบทุบทุบแล้วก็ ulti หาวใส่หน้าแล้วเอาขวานชาบ ปาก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  <laughs> โคตรสนุกเลยเว้ย วากาตะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้กระชากใส่หน้าเลยแล้วก็กด E E E เอ้ย เฮ้ย Roblox Industry กำลังจะมาแล้วว่ะเนื้อเรื่องที่ผมกำลังรอคอย <laughs> เหล่าพี่หมีทั้งหลายเฮ้ยลูกค้ามาเหรออย่าบอกนะว่าอย่าเอาไม่ใช่นี่ว่ะเนโกมาตะยูแตง รอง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 เอาว่ะ
厄介なエリアを突破できた。
เอ้ยไวอัพเอาเออทำไมมันดีเลย์ไงวะ ไหน ulti น้องแมว แลดูไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> ระหว่างนี้เรามาสุ่มกาชากันสักอีกสัก10 โลดีไหมฮะทุกคนครับ10 โลก็ไม่น่าจะเป็นอะไรละมั้งโคตรเกลือเฮ้ยหรือว่าจะเป็นน้องคอลินเอาแว มาแล้ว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 หรือเอ้ยเปิดตัวอย่างอลังการ กับน้องคอลินเฮ้ยน่ารักกว่าที่ผมเคยเห็นกันอีกปังจองชองชองชองปังชงชองชงเพีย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 งชงชงชิชักปังกักกัก ตวดตวดตวดป้ามไม่ได้แดกโว้โอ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 ไม่ได้กิน มองทัน คือก่อนหน้านี้มันไม่ทันเพราะว่าเพิ่ง ตื่นไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่น่าพูดเยอะเลยอ๋อน้องคอลินออกไปแล้วออกจากโลกนี้ไปแล้วยังไม่ตุยแต่ออกจากโลกนี้ไปแล้วเดี๋ยวนะกาแฟ ฮะ กาแฟมันใช้ stamina เหรอ ฮะ <laughs> เสียงอะไรวะนะฮะ เฮ้ย เราได้ stamina เพิ่ม คือกินกาแฟเราได้ stamina เพิ่มครับ อ๋อ เฮ้ย เรามาที่ไหนอะ HIA โอ้โห โอ้โหอาฮะเอออ๋อฮะโอ้ยโอ้ยออโรโรเซรินา อุรุรุรารา เฮีย ปังปังปึ้งปึ้งดึงปึ้งอาตามใคร ยาโฮมรันอัดหัวเข้า ฮะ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  ให้ในที่สุดโอ fast travel ก็มา
子供なんて放っておいて形見探しが優先にゃ。
<laughs> ผมชอบจังเลยว่าบิลลี่เนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันยิงรัวขนาดนี้ <laughs> ตักตัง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 อะไรฮะฮะ โอ้โหได้สู้กับคนสู้กับคนจริงๆได้สู้มาก่อนหน้านี้แล้วแต่โอ้ โอ้โรโรโอ้โอ้โอ้ what จ้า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 ฟูมชปราม
撃破する。
เฮ้ยเดี๋ยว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 พวกตำรวจมาแล้วอ๋อ
私の家族の形見。
ลุงตายลุงโดน headshot ตายตายอ๋อยังไม่ตาย โอเคเฮ้ยเอาว่าฟ้าผ่าอารมณ์แบบเป็นใจสุดๆมาแล้วมาแล้วเอาโว้ยระเบิดมาก่อนเลยมันยิงปืนได้ด้วยเหรอ เวท แรกแรกปรากพ่วงฟันมาแสงสีส้มอ้างเขาให้อ้างเขาให้ป้างเขาให้ ตุ้ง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 ยื้ออันติเข้าไปแหว รักปรักปรัก เรียบร้อย ตุยเย่ นี่บอสแล้วเหรอ นี่บอสโอเค <laughs> มันบอสจริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแขนเพิ่มแขนเพิ่มมันจะกลายเป็น four arm แล้วว่ะ เอาต่อเลยแบบนี้ถึงจะสนุกดิว้า ไม่เท่าไหร่เนี่ยว่าค่าสมาธิแบบเต็มพิกัดประตัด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 ปังปังปังไป ตู้ บอสก็บอสเถอะยังมี phase หน้าอีกไหมเนี่ยแลดูเหมือนจะมี phase หน้าอ๋อโอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้ว เสียงอะไรอ่ะโอ้ไม่เคยได้ยินเสียงวอตำรวจอะวะเฮ้ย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  นี่เฮ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดว่ะอ๋อมีภาพกินข้าวด้วยเอาว่ะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 คนนี้หน้าคุ้นคุ้นโอ้โห อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เอ๊ะหางตาแอบมองกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเลเวล15เลเวล15แบบนี้แปลว่าอะไรครับทุกคนครับปรับความถี่แล้วก็มาที่ stable อีก80โลแต่เรามีแค่20โลเพราะงั้นเราจะไปก่อนเลยกันที่20โล Let's go อันเดียวเหรอ เคี้ยวได้ ไม่แน่ไม่นอน มาแน่ มาแน่ อ่ะเหมือนจะไม่มา อย่างน้อยขอ A เยอะๆ ขอ A โอ้โห เยอะจริงๆ แล้วบิลลี่มาด้วยนะ โอ้โห กาชากูดีจริงๆเลยสุดยอดไปเลยวะอะไร <laughs> น้องแมวเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เตะบอลเหรอ เตะบอล เอ้ยเยอะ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 ผู้ช่วยโคโหสับขาหลอกโคตรเท่ไหนขอดูความสามารถที่แท้จริงของคุณลุงหน่อยสิว่าลุงสามารถทำอะไรได้บ้างท่ายืนโคตรเท่เลยวะโคตร elegant <laughs> ulti ไหน
正解。
แกก
アーマンハティを検知。
โอ้โหอีดะเทนยะชัดๆ
通常のアーマンハティを凌駕する。
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็ว
この声。
เสียงอะไร
あれって。
เฮ้ย
嘘、彼女が。
เอาแล้วเว้ย หนัง horror จะชัด ไป ไป เอ้ย ตัวแม่เลยเนี่ย เฮ้ยระวังด้านหลังโดนจิ้มตูดแน่ เฮ้ยไอ้เจอ เจ๊คนนี้มันโอ้โหสวยจริงๆเลยว่ะผมเพิ่งดูพรีวิวมา สวยได้มากกว่านั้นไปอีกว่ะเฮ้ยไม่สนคนอื่นด้วย ทำไมมันเร็วอย่างนั้นวะ อ๋อนี่ไงโอ้ได้เจอสักทีไอ้พวกตัวประกอบผลการท้าทายแรง
目標とは安全な距離を維持してください。
A ทำไมถึงแค่ A จบภายในอ๋อ ฮะอ๋อสู้จบไม่เร็วพอใช่ไหมเอาวะเอาวะเอาวะรีบวิ่งไปรีบวิ่งไป
あんなとこに。
โอ้โหมันไปได้ไกลโอ้โหคือหัวหน้าทีมเจ๊กโอ้โหเป็นใครวะเนี่ยดูโอ้โหชัวชัวโอ้โห ดูฟันฮะ ฮะ อะไรอะ ลูกไฟมันคืออะไรอีกอะ โอ้โหดาบสแกนนิ้วมือด้วย ต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้แล้วเอาเว้ยเพลงมา เพลงมา เพลงมา โอ้โห Impact Frame <laughs> โคตรสุดยอดเลยอะไรมันเนี่ย ตายยังอ่ะยังไม่ตายเหรอ บอสยังไม่ตายว่ะบอสหนี โอ้โหโหตกมาไกลขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วลูกวิญญาณนั่นมันคืออะไรวะไปแล้ว เออไม่เหลือง ไม่เหลืองแต่ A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  โอ้โหคนเดียวใครเป็นคนสุดท้ายโอเคมาวะ10 โลตรงนี้ เฮ้อ ไม่น่าใช่ผมจำได้มันจะมีเหลืองๆไม่ใช่อาวุธว่าอาวุธของใครไม่รู้สตีฟโอเว่นเห็นแล้วหิวเลยโอเค VNW Engine เพียบ ไม่มา ไม่มาเลย โอ้โห แล้ว A ตัวเดียวเนี่ยโคตรดีเลยว่ะ ก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละ